กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พี่ปานาอาทุกผู้ทุกคนมื้อนี้คุณแม่ลูกสี่พาพี่พาน้องเข้าสวน มาขยายพันธุ์พืชพี่น้องพันธุ์พืชมีหยังแหน่สิต้องขยายมื้อนี้ พี่น้องนี่คุณแม่ลูกสี่ขยายมาได้เนาะต้นเข็มพี่น้อง ต้นเข็มอยากได้อยากได้ เข็มมันมีหลายสีบัดนี้ไปที่นี่อยากได้อันเข็ม เข็มดอกเหลืองพี่น้องก็เลยไปเอากิ่งมันมา เอากิ่งมันมานี่เสียบไว้ได้ ได้หลายเดือนเติบประมาณ ห้าเดือนเนี่ยเนาะพี่น้องห้าเดือนที่ละหากมัน นี่หากมันเอาลงปลูกได้แล้วพี่น้องนี่วิธีหนึ่งขยายต้นเข็มเด้อพี่น้อง อันนี้มันมีสองต้นก็คือหมายถึงว่าต้นนี้มันเป็นต้นดอกสีชมพูพี่น้อง กำลังจะแตกคือกันพี่น้องกำลังจะแตกออกมา เห็นบ่นี่ตามันแตกออกมา แบบนี้ได้ผลพี่น้อง ต้นนี้คือกันพี่น้อง ต้นไม้เจ้ากวนอิมนี่เฮาแช่แช่น้ำไว้แต่เดี๋ยวมันก็สิแตกนี่ก็ได้มาพี่น้องบ่ทันได้แตกนี่บ่ทันได้แตกเพราะว่ามันบ่เหี่ยวก็ถือว่ามันจะแตกพี่น้องแมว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  แมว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 ให้แมวกันมื้อนี้ แมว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 อ่ะ เดี๋ยวให้แมวกินขนมก่อนพี่น้องแมวกินขนมก่อนพี่น้อง จังสิไปขยายต่อ แมวแมวแมวมาลูกมา มา แมวแมวแมวมา งอนในตัวน้องงอนทำไมตัวน้องงอนน่ะ หืม มาเร็วมา นี่เอ้า มากินกินน้ำกัน อืม ให้แมวกินขนมก่อนพี่น้อง บัดที่นี่พี่น้องคะบัดที่นี่คุณแม่ลูกซีมาเมื่อนี่กะ ได้อันนี้มาพี่น้อง มะละพี่น้องคะมะละมะละจักเม็ดเม็ดเอ่อ มะละนะพี่น้องจัก ซองหนึ่งจักเม็ดคุณแม่ลูกซีก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเขาบอกว่าปลูกแล้วมันยาวมันใหญ่มันใหญ่มันยาวนะพี่น้องนี่ก็เลยว่าสิเอามาลองปลูกเบิ่งพี่น้องปลูก สิเอาออกมานับเบิ่งก่อนว่ามันหลุมหนึ่งมันมีจัก หลุมหนึ่งอ่ะมันมีจักเม็ดเนาะแล้วก็มันมีจักเม็ดอยู่ในนี่นะพี่น้อง อันนี้ซื้อมาซองหนึ่งยี่สิบบาท มันได้จักเม็ดพี่น้อง โอ้ย อัน มะละนี่เนาะต้น หลายเม็ดอยู่เด้พี่น้อง อันซื้อนะพี่น้องซื้อมากอะถ้าเฮาไปซื้อหน่วยหนึ่งนะก็ประมาณยี่สิบบาทสามสิบบาทพวกนี้ นะพี่น้อง บาทนี้เม็ดหนึ่งเนาะอันซองหนึ่งมันมีจักเม็ดพี่น้องโอ้ยมีจักเม็ดพี่น้อง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ นับเบิ่งก่อนก่อนจะไปปลูก โอ้ยมีหนึ่ง สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าเม็ดพี่น้องจ๋า พี่น้อง เก้าเม็ด เก้าเม็ดเท่านั้นพี่น้องคะ เนี่ย วันนี้อันเท้าสื่อมาละมาละเนาะหน่วยหนึ่งกับตกประมาณสามสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทต่อลูกในพี่น้อง ถ้าลูกใหญ่ๆกับสามสิบห้าถึงสี่สิบบาทคุณพี่น้องคะ วันนี้คุณแม่ลูกซีมาแล้วก็สิขยายพันธุ์พี่น้องขยายพันธุ์มาละกับซื้อเข้ามาพี่น้องบ่ได้เก็บพันธุ์ไว้แต่ว่าจากการสังเกตเนาะพี่น้องยังเป็นอันหมาก ทั่วเนาะ อ่าเฮามาปลูกแล้วมันได้กินแล้วตอนแรกๆมันได้กินเพราะตอนตอนเขาเก็บพันธุ์มันไว้เอามาปลูกแล้วมันจะเป็นขนๆเด้พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นหมากถั่วเด้อพี่น้องเด้อ ให้แมวกินนี่ให้อิ่มก่อน อิ่มแล้วแมวปลูกเลย โอ้ว่าสิปลูกหลายเติบมันได้บ่หลายได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อน ไปพี่น้องไปปลูกมาละ ไปเบิ่งถั่วนำพี่น้อง นี่แน่มักถั่วที่เว้านะพี่น้อง ถั่ว อันมันจะเป็นขนๆเป็นหยาบๆหมายถึงว่า เฮาซื้อเมล็ดมันมาแล้วปลูกรอบแรกมันก็สิ เป็นตะกินแซ่บอยู่พี่น้องนี่เนี่ยแบบนี้ เฮาเก็บเอาพันธุ์มันไว้นะพี่น้องเอาพันธุ์มันไว้แนวนี้ ไปขยายต่อ ปรากฏว่ามันกลายพันธุ์พี่น้องมันบ่เป็นตะกินมันแข็งๆพี่น้อง อืม มันเป็นตะกินมันแข็งๆก็เลย งงคือกันในพี่น้องเวลาเฮาปลูกนะแต่หน่วยใหญ่บ่มันก็หน่วยใหญ่อยู่พี่น้องค่ะ ที่ละหน่วยมันก็ใหญ่ นี่ หน่วยมันใหญ่ แต่เวลาเฮาเอาไปแกงไปเฮ็ดกับเขาวมันบ่แซ่บพี่น้องมันหยาบๆติล่ะ นี่นอกจากผัดพี่น้อง มันแข็งๆมันเป็นจังไดบุนี่ เขาเอิ้นบักถั่วไก่พันธุ์เนาะ นี่ แม่นบ่พี่น้อง หึ หมดปล่อยมันนี่ล่ะมันเกิดเองมัน สิไปปลูกมะละก่อน ปลูกอันนี้ละ มันมีหน่อยเฮาก็ปลูก บ่อันนั้นหลาย น้องมันมีหน่อย มันมีหน่อยเฮาก็สิปลูกใส่อัน อันนี้เขาเอิ้นหยังก็ล้อรถนี่พี่น้อง มะละนี่โอ้ยแพง แพงก็เฮาปลูกไว้กินเอา ปลูกสักหม่องนี่สัก สามต้น หลุมนี่สามต้น ปลูกข้างๆกัน เก้าเม็ดเองพี่น้องเอ้ย ปลูกต้นนี้สามพ่อ งางหมองนี่ต้นหนึ่ง หมองนี่ต้นหนึ่ง แล้วก็มองนี่เอาอันนี้ออกมา กลางนี่ต้นหนึ่งขอกนี่ต้นหนึ่ง เพื่อมันบ่ บ่ใหญ่พี่น้อง ปลูกแล้วพี่น้องปลูกแล้ว แล้วก็จะปลูกในต้น มุมพี่อีกต้นหนึ่ง ปลูกในหม่องหันต้นหนึ่งเพื่อจะให้มันเป็นข้างเดียวกันกับ อ่า ผักหยังก็ผักปังนี่นะ เป็นข้างเดียวกันกับผักปังนี่สิปลูกหมอง ล้อรถนะข้างในนั่น ที่เป็นล้อรถพี่น้อง อืมบักคุงก็กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ยสุกแล้วนี่ละนาดอยู่พุ่นนะ โอ้สิเก็บบักคุงไป ก่อนมื้อนี้ หน้าฝนช่วงนี้พี่น้องเอ้ย ถอนหญ้าออกแล้วก็ปลูกเลยเพราะว่ามันฝนตกไง ถ้าปลูกแบบ อันนั้นง่ายๆให้มันเกิดมาถ้าจังค่อยเอา ขี้งัวมาใส่ ผักปัง อันนี้ก็สิปลูกคือกันล่ะปลูก ฝังลงไปหมองนี้ก่อน มันเกิดเฮาจังค่อยๆเอาปุ๋ยใส่พี่น้อง นี่เม็ดหนึ่ง โอ้ยเกิดบ่เนาะเก้าเม็ดเอง อันนี้เม็ดหนึ่ง ฝังไว้นี่เม็ดหนึ่งโอ้ยเม็ดนี้ละเม็ดหน่อยอีหลี สิเกิดบ่เนาะเม็ดน้อยๆนี่ เมื่อวันก่อนเอาต้นมะม่วงออกหมองนี่ ต้นใหญ่แล้วก็สุมไฟไว้ สิเอามาลองปลูกเบิ่ง มะละ มันสิเป็น บ่คือจั่งใด หม่องเฮาเอาไฟออกนี่พี่น้องหม่องเฮาสุมไฟไว้นี่ยังสามเม็ดสิปลูกข้างนี่เม็ดหนึ่ง ปลูกข้างนี่เม็ดหนึ่งพี่น้อง เคลียร์ดินออกก่อน หินเพ่หินหินหิน ดินหินยังวะ อือ พุ่นน่ะ หินพี่น้อง ก้อนมักใหญ่มันพุ่นน่ะ อืม เม็ดหนึ่ง ปลูกใกล้ๆกันนี่ล่ะ เก้าเม็ดสามหลุมโอ้ยพี่น้องเอ้ย แกเม็น สามหมองปลูก ปลูกไว้นี่ก่อน ปลูกแบบง่ายๆนี่พี่น้องสิได้กินนี่ก็ บ่ฮื้อจังใดก็ค่อยเบิ่งเอา คลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบักทุเรียนพี่น้องใหญ่บักทุเรียนก่อน